ป้าโทรมาเลย สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงคือเก่านะพี่น้อง ได้ธงยังเกาะ โอ้ย บ่ได้ยังดอก ได้ธงยาสูบว่าซั่น เอา
ปิดเทอร์เน็ตอยู่อันนี้ สิไปหมกได้ไง จองแบบธรรมชาติก็บ่มีบ่สิ มึงต้องเอาจองแปลกๆ มาให้กูใส่ โอ้ กูใส่บ่นำบ่เป็นเลยจองแปลกๆ จองธรรมชาติให้กูใส่ก็บ่ เฮ็ดกินก็มาให้เห็นอันแนวบ่เห็นอีกได้ โอ้ บ่มีกำลังใจสิเฮ็ดซ้ำ มาอีกเด้อพี่น้อง โอ้โห
เอา
แซ่บอยู่บ่เลยบัด
ตัวเฮ็ดหวานได้ยังวะ โอ้ เพิ่นว่าเห็นผัวเพิ่นเลย
เอานอนตายคุลุ บุกลูกกินข้าว
ลูกกินข้าว
คันสิไปดึงสวนทางนั้นน่ะ ดึงทางนี้ซะ สีเขียวออกคักบ่คัก
ส่องอยู่ได้
โอ้ย ลูกกินข้าว ลูกกินข้าว
เรากินแล้วแล้ว แกงเห็ดกับป่นเห็ดบางหนึ่งนะ
ไม่ใส่เห็ดจัง
เนี่ยแต่ห่อยาแล้วแบกกันเถินจนเถินมา ปู้ แซ่บอยู่บ่เนาะ
จักไหน
มันคือผิดใจแท้เนาะ บ่เป็นตาแซ่บตานัวเด้
แม่ป้าบ่หุงมาใช้สาธิต
หมากเดียวยังบักได้บักหลาย อ่ะ ซีมอยู่เฮ้ย มันคือขาวคือแหลนอยู่เฮ้ย มันนะ
สม บ่อยากพอปลาแดก เฮ้ย เอาปลาแดกมันตื่มที่นั่นนะ ปลาแดกมันนะบะ
ใส่แต่อันนี้ก็ยาแล้ว โอเคบ่
พอละ มันสิเค็ม
แซ่บอยู่เนาะ โอเค ช็อกโกแลต
เขาบอกมาก็คือไปใส่
เอาน้ำ
เดี๋ยวเขาก็ลงมาแล้ว
อ่ะ ฮับ ฮับ
บอกครับ
<coughs> อีซี
อ่ะ พี่น้องเอ้ย เห็นหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ บางเทื่อกล้องมันก็เหลือดไปใส่เนาะ
เห็นหยังเลย กูก็เน่า
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสน้ออ้าย <laughs> รุ่นเปิดประทุน อาหารเที่ยงพี่น้อง
กินตามไงเลย
ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
เฮ้ย ตะเกียงรุ่นจักรพรรดิเฮ้ย
เฮ็ดเอาอย่างหนึ่งนี่เลย เฮ้ย จักรพรรดิมาแต่ไส ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดเอา
เอามากินไหม
ไปกินผู้บ่ มา
เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ยหานยายกองแซ่บ
บ่บูด
บ่ได้มาช่องมื้อสามมื้อเลยร้านเคยจะงอมพังบ่
เอามาไม่เบิด
กิน
มันเคยอยากตายให้ไป
ลิดบ่
กินน้ำมันกระเพาะ
ยานเคยเบิดลิดบ่ กินมาอยู่ท้ายเครื่องมันสิบ่แซ่บตำบักหุ่งปลูกก็บ่ลุกเนาะเฮ้ย
มาตัว
เบิดลิดคักอะลีหลอ แล้วเบิ่งเด้ยั่วบักหุ่งจนเที่ยงสิทะเนือน จนเที่ยงสิหัก รับเสย
ไม่แห้งรับเลยนะ
บ่ไปฮอดไสเจ้าได้หยังจะไปนะ
ได้หยัง
โอ
กิน้น้ำหมกหมากอยู่น้ำลงมาใช่ปะ หอย
เด้น้ำทางหลังแม่มึงน่ะ
นี่กินน้ำเย็น
อันนี้
นะหิบคุย
คือบ่พาเก็บผักกันกล่องมากินสิมาช่วย
โอ้ไผเคยบาดนี้
มันเป็น
เอออันมีอัน
มาไปกินมา มาไปกิน
FC มา FC มาท่วงวานเดี๋ยวไปหนึ่ง FC มาท่วงวานยายแปรกินผักนี่ก่อนมันคล้ายๆกับใบผักนี่ก่อนใบผักกลางกองนะ พากันเก็บใบอีหยังมากินผลนะใบอีหยังวะ เพิ่นท่วงแทนบ่แม่นเด้อพี่น้องมันคือใบก้านกอง มันเป็นใบอีหยังวะ มันคือใบอีหยังก่อน ใบก้านกองนะ
ใบหยังกับใบกันกองเฮ้ย
บ่มัน
ก็คือใบกระถินบ่
บ่า
ท่วงอยู่นะว่างั้นยายแปรมากินกับอันน่ะกินได้บ่ มันเป็นใบก้านกองพี่น้องมันกินได้
กินกับแกงหน่อไม้กับลาบก็แซ่บ
เด้อสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่ง
จึงจับเองก็ได้
เอาไปกินได้ไหม
แล้วจึงอยากกินเฮ้ยแล้วจึงอยากกินมันบ่เบิดดอกจึงอยากกินแต่ตำบักหุ่งนะ แซ่บอยู่เฮ้ย
มีขี้อีกได้บ่แซ่บกูสิตีแขว มัน
เจ็ด
กูตีว่ากูเฮ็ดบ่แซ่บ
ใช่ว่าใหม่นะ
ฮะ
สงสัยบ่แซ่บอีหลีมาแนมหาไม้ให้เจ้าตีแหละ
เฮ็ดขึ้นน่ะดอกมันเป็นหยังดอก
โอ้ยขาวอะนะตายแหละ สิกินอยู่บ่เฮ้ยแนวนี้
อู้เฮ้ยสามยายแปรตัวยังถ่วงบ่ได้กินตัวไปเจอหน้าพ่อใหญ่พายตัวแห่งล่มโลด ห้องพ่อใหญ่พายแห่งจะบ่เป็นตาเบิ่ง
มันใครอยู่
เป็นหยัง
มันตายติดผ้าเคย
ไปเจ้าว่าเจ้าสิซีดเอาไป
มันแห่งก็กลัวนี่อีก
เจ้าว่าเจ้าสิซีด
เขาก็บ่สิขยะ
บ่มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นดอกเฮ้ย
มันเริ่มขึ้นแล้วฝนตกมาใส่
มันเริ่มขึ้นเลยนะฝนตกฝนอันนั้นแล้วมันก็เริ่ม
ฝนตกมาใส่มันเริ่มขึ้นแล้ว
ตะกี้มันกว่านี้อีก
แดงแบบอันนั้นลงเลยนะเฮ้ย
หน้าพญาพายนั่น
ป้าหยอลง
ก้าเราก็แดงกิกซี่อีกอยู่ก้าพ่อใหญ่พายนั่น แดงคือไผ่ไหมนี่
คือว่างามแต่ง่ายว่ะ
โอ้โหย เขาเบิ่งในคลิปเฮาน่ะกว่า
ปลาหยอลงเนาะ ไปเป็นยังดำนา
งามอยู่ดอกแต่พอมันขึ้นมันแก่คือยามนี้มันก็บ่งามแล้ว
เขายังดำนาอยู่ปะนะ ทึนๆ
ดำหน้าก็
มันหอยความไปละ
เอาไปเปลี่ยนอยู่ใส่สีตีนรถนะ
อยู่เฮือนเต็งบ่แล้ว
ตะกะอันนี้เป็น รองซ้ำตายายแปร
สาวไปอีกได้เป็นเท่าไหร่เนาะเฮ้ยผู้ แห้งยายแปรแล้วสิเบิดแหละผัวก็สิพายาแล้ว ผัวว่าอีต้นแห้งนอนกลางคืนก็จนเลือจนไหลแล้วว่ะ
ห้องในเห็ดข่มเหงเจ้าของ
บัดเมียพอเมียนอนบ่หลับย้อนความอยากได้เพราะว่าบัดผัวผัดได้ยินเมียไหลย้อนความเมื่อยจักสิพังทางใดบาดนี้
อ้าวกระทับเหรอ
ข่มเหงเจ้าของเองหั่นแหละ โอ้สิเฮ็ดหม่องนอนให้อีซีกับผัวบ่หม่องนี่นะ ฮะ
นั่นแหละ
เพิ่นสิเฮ็ดไว้บ่อนนั่ง
แหน่ดีอยู่เด้อเฮ้ย
เอาไม้มาก่ายเนาะบัดนี้ก็ได้เรื่อง
ไม้กลมมากายก็นั่งได้แล้ว
บัดสิเฮามาก็พอมีบ่อนนั่งแหน่หั้นเด้มันก็ พอได้หลีกกันแหน่ เป็นเตียงในห่มบกคะแนนอยู่ให้ไก่มานอนคือปีน่ะ ขี่กองห้าวอิหยังลงมาอยู่หั่น เบิ่งแม่ยายแปกินพี่น้องข้าวตำบักหุ่งของมักเลาอันอื่นน่ะ
บ่ได้เฮ้ยเราตำเราสิใส่ปลาแดกสดได้เอาอันนี้ใส่ปลาแดกปรุง เราสิบ่มักปานใด
ค่ะ
ยายแปรนะเราสิใส่ปลาแดกสดคันเราตำ
แต่ได้แนวกินดีๆมานะเฮ้ยเรายังบ่ค่อยสิอยากกิน เราสรรหาแต่แนวใดที่เราอยากกิน
ปลาแดกตอนพะนะ
ปลาแดกตอนพวกอันนี้เรากินนี่ ชาเต็งสังเกตดอก ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเท่าใดเดือน คันของกินสิแซ่บๆมันเราว่าแพงไว้พอ
กูน่ะถากินเห็ดไข่น้ำร้านเคยบ่กินจักเทื่อ
บักมัม
บ่แล้วพะยาใส่ต้มนำแม่เฒ่า ขี้สิให้กินมัน
เอาแต่เขาตัวเนาะมือ
มึงน่ะตัวเลย กูก็ว่าอยู่มันตั้งตัวกู
อืม
ตัว
ได้ซื้อมาให้ซะ อยาก
กูแบกน้ำแลนแล้วบัด
นี่นะพวกกันได้ค่ะสิลงมากินตำมะคุง
เบิดอยู่ดอกเฮ้ยเขากินนะ
ไวๆแน่ไวๆแน่ตำมะคุงสิเบิดแล้ว
เออ ใช่บอกหม่ำผมบอกหม่ำ
บอกอีน้ำหนาบอกหมามน้ำลัง เย็นพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงหน่อยก็เลยเย็นไวๆ
มีผักบัวละผ้าดอกมันยุบ
แซ่บเลย
ซื้อคือบอกดาวนะคะ ในสวน
ผักเก็บ
โอ้
มึงอย่าว่าเอาให้กู
กูยังบ่ทันเว้าอิหยังมึงเลย <laughs> กูก็แค่แนมซื่อๆ มึงก็
เอากำลังสิว่ามันหวัดละว่าวลัดเลย ห่วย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  เอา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 
นอนกลางคืนเราบ่ค้างกูนี่บ่ยายแปร
เฮ้อแล้ววะ
มึงหัวแล้วของเรานอน
เมียก็ว่า คนหัวใจตีบ กูบ่ได้สิแตะหมากหุ่งดอกมึงซ่าอยู่หั่นแหละ
เจ้าน่ะถ้าเบิ่งเฮ็ด ไปพอได้แต่ผมสีเพอเวอะเพอเวอะมา
ไผ นายแปร ห่วย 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 จะมามันสิบ่ได้เอาออกซี่จะบ่ได้ยายแปรหึ บ่
แนวไหนบ่อย่าไป แนวนี้เหรอ
เอ้า
เอาไปน้องอาปาก แลนลูกแลน
เบิดบักอีลงมาของหมักอะ
มันมา
มันยุบใส่ยุบใส่ลงกับข้าวซะเบิ่งว่า โอ้ยายแปรเราก็ยุบพอเรา
เต็งเห็นผู้บ่าวนะหันเพอสิแวกินเพอนำผู้บ่าว
ว่า
<laughs> มึงได้ยังน่ะ ฮะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้
ฮะ
ลาคลิปส่ำนี้
มาให้เฒ่ากินนะ
ขอบคุณทุกอย่างทุกท่านที่เบิ่งที่ชม
ฮะ ได้จักอัน
เอายังมากก็ลูก
เบิ่งให้เฒ่าซิมดู
หมากโลกปก
มักโลกปกบ่แม่นละมักโลก
อันบ่ซีอันมาเขียบมันมีเงินนั่นนั่นแหละ
ยังน้อย
เบิ่ง
โอ้หมากเอียก็
มักนาวโห
อืม
เอาไปละ
เก็บไปใส่
ลงมา